สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ วันนี้พบกับครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาต้มผักสี่สีนะคะ กับเห็ดหอมนะคะ มาดูวิธีการทำค่ะ เปิด เปิดไฟก่อนนะคะ ในกระทะของเรานี้นะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือด น้ำนะคะ สามถ้วยนะคะ น้ำเปล่านะคะ ต้มให้เดือดค่ะ อันนี้ก็เป็นผักของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นคะน้านะคะ นี่เป็นแครอทนะคะ แล้วก็นี่เป็นไชเท้านะคะ แล้วก็ข้าวโพดค่ะ คะน้าร้อยกรัม ข้าวโพดร้อยกรัมนะคะ แล้วก็แครอทห้าสิบกรัม ไชเท้าร้อยกรัมนะคะ แครอทนี้เขาจะแต่งสีเราก็ไม่ใส่เยอะ แต่ถ้าท่าน ท่านผู้ชมชอบเยอะก็ใส่เยอะได้ค่ะ อย่างละร้อยร้อยก็ได้ค่ะ นะคะ น้ำของเราก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะนำผักที่สุกยากๆลงก่อนนะคะ อย่างไชเท้าเนี่ยสุกยากใช่ไหมคะ เราก็ใส่ลงไปก่อนค่ะ ต้มนะคะ กับแครอทนะคะ ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็รอให้เขาเดือดสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่ผักสองอย่างนี้นะคะ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ นะคะ ตอนนี้ก็มาดูเห็ดนะคะ วันนี้เราใช้เห็ดสดนะคะ เป็นเห็ดหอมสดนะคะ ห้าหัวนะคะ ก็มาทำความสะอาดโดยการขยำกับเกลือนะคะ เพื่อจะได้ไม่มีกลิ่นของเห็ดนะคะ จากนั้นก็แช่น้ำไว้ให้พองตัวนะคะ แล้วก็หั่นตามต้องการนะคะ ค่ะ นะคะ ตอนนี้ในกระทะของเราก็เดือดแล้วนะคะ เราให้เดือดสักพุ่งสองพุ่งก็พอค่ะ นะคะ อันนี้ก็สุกยากหน่อยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะใส่ผักที่ผักที่สุกยากๆเราก็ใส่ไปก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ผักเขียวก่อนนะคะ ผักเขียวเป็นผักคะน้าค่ะ คะน้านะคะ คะน้านี่ร้อยกรัม วันนี้เราเลือกคะน้าก้อน เอ่อ ก้านใหญ่นะคะ เพื่อเราอยากจะกินก้านนะคะ จากนั้นก็ใส่ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดนี่ก็จะทำให้น้ำเราหอมหวานนะคะ ต้มผักก็เหมือนคล้ายๆแกงจืดนะคะ แต่ว่าผักนี้จะออกน้ำหวานเราก็ไม่ต้องทำน้ำซุปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ปิดฝานะคะ ให้เดือดอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวจะใส่เห็ดค่ะ ปิดฝานะคะ ให้เดือดสักหนึ่งพุ่งก่อนนะคะ กินผักเยอะๆนะคะ กินข้าวนิดเดียวนะคะ แล้วกินผักเยอะต้มเปื่อยๆอร่อยค่ะ นะ ปรุงน้ำให้อร่อยๆ น้ำผักนี้ก็จะหวานอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวให้เดือดสักพุ่งหนึ่งนะคะ อ่าละค่ะ เดือดแล้วนะคะ พอเดือดนะคะ เราก็จะใส่เห็ดหอมลงไปนะคะ วันนี้เราใช้เห็ดหอมห้าหัวนะคะ ห้าดอกนะคะ จะล้นไปไหมเนี่ย ไม่ล้นนะ น้ำนี่เดี๋ยวต้มไปแล้วเคี่ยวไปแล้วเขาจะงวดอีกหน่อยนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำออกสักนิดหนึ่ง เพราะเดี๋ยวเดือดแล้วจะล้นเกินไป เห็ดนี้ก็เป็นโปรตีนนะคะ กินแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เป็นโปรตีนจากพืชนะคะ ผักก็มีแคลเซียมฟอสฟอรัส โดยเฉพาะคะน้านี่จะมีแคลเซียมเยอะนะคะ ข้าวโพดอ่อนก็มีประโยชน์นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราให้เดือดสักพุ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสนะคะ วิธีการปรุงรสนะคะ เครื่องปรุงรสของเราก็มีหลายอย่างนะคะ ปรุงรสนี่เราก็ปรุงตามชอบนะคะ ท่านชอบรสอะไรท่านก็ปรุงอย่างนั้นได้นะคะ เดือดแล้วนะคะ ค่ะ เดือดหนึ่งพุ่งนะคะ เราจะเปิดปรุงรสนะคะ เดี๋ยวเคี่ยวไปน้ำก็จะลดไปค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำปลาสองช้อนค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ เป็นดอกเกลือนะคะ ซีอิ๊วค่ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แม็กกี้ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะคะ อันนี้เราสามารถเติมตามต้องการของเราได้นะ แล้วก็ ปรุงสีนะคะด้วยซีอิ๊วดำนะคะ หนึ่งช้อนชานะคะ ทำให้สีเราสวยค่ะ เอ่อ เวลาเราปรุงรสนี่นะคะ เดี๋ยวพอน้ำงวดเนี่ยลดน้ำเขาก็จะลดไปอีกหน่อยนะคะ ท่านก็เติมตามใจชอบเลย แต่ว่าท่านชอบจืดๆ ท่านก็เอาประมาณนี้นะคะ แต่ว่าชิมนี่ก็ชิมตามใจเรานะคะ ผักที่สุกง่ายก็คือคะน้าจะสุกก่อนแล้วก็ข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวเราให้เดือดอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เคี่ยวประมาณสักยี่สิบนาทีนะคะ อย่าให้เปื่อยมากจนเกินไปนะคะ เรากินน้ำซุปนะคะ วันนี้ วันนี้กินกลางวันกันนะคะ เรากินกลางวันนะคะ กินตอนกลางวันกับไข่ทอดนะคะ วันนี้จะเป็นไข่ดาวไข่เค็มนะคะ ไข่เค็มทอดนะคะ อร่อยค่ะ กินกับผักนะคะ แกงจืดนะคะ ต้มผักสี่สีกับ เห็ดหอมสดนะคะ วันนี้ชื่ออาหารของเรานะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่อนะคะ หรี่ไฟก่อนนะคะ ขอชิมรสนะคะ ชิมรสก่อนว่าเป็นยังไง การกินผักน้ำผักนี่นะ เราไม่ต้องให้รสจัดมากนะคะ อร่อยค่ะ อย่างละหนึ่งช้อน แต่น้ำปลานี่เยอะหน่อยนะคะ น้ำปลาสองช้อนนะคะ เอ่อ ต้มผักนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอปิดแก๊สก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเคี่ยวต่อนะคะ ตอนนี้เราจะให้ดูผักที่สุกแล้วนะคะ เป็นยังไงนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวเติมอีกสักนิดหนึ่ง อันนี้เป็น อันนี้เปื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแต่งหน้าสักนิดหนึ่งค่ะ เอาผักเขียวใส่ค่ะ แล้วก็เอาแครอทใส่หน่อยค่ะ จะได้สีสันสวยค่ะ นะคะ ข้าวโพดใส่อีกดอกหนึ่งนะคะ กินอุ่นๆนะคะ หรือว่ากินร้อนๆนะคะ ถ้าใครชอบกระเทียมนะ ท่านก็จะเติมกระเทียมได้นะ แต่ถ้าใครไม่ชอบกระเทียมก็กินแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่ออีกสักสิบห้านาทีนะคะ ผักต้มสี่สีนะคะ กับเห็ดหอมของเรานะคะ วันนี้ก็สำเร็จลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามนะคะ วันนี้กินกลางวันกันนะคะ กินกับไข่ดาวนะคะ เป็นไข่ดาวไข่เค็มนะคะ อร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ แชร์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อยากได้คนติดตามเรานะคะ ติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะ ผักสีสีนะคะกับเห็ดหอม เดี๋ยวเติมเห็ดหอมอีกสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวจานนี้จะไปฝากเพื่อนบ้านนะคะ เอาเห็ดหอม สักสองดอก สักสองชิ้นนะคะ จะได้สวยๆ หงายหน่อย หงายเห็ดหอมหน่อย ค่ะ สวยแล้วนะคะ วันนี้ไปแจกเพื่อนบ้านก่อนนะคะ ชามนี้ สวัสดีค่ะ ติดตามกันเรานะคะ ครัวบ้านๆนะคะ ครัวบ้านนิชานันท์นะคะ สวัสดีค่ะ